เอ่อ <coughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Transformers ภาคแรกนะครับนี่ครับ และ และวันนี้ก็ผมจะเล่นเป็นตัว Bumblebee นะครับนี่หุ่นยนต์สีเหลืองครับนี่ครับ เพื่อจะไปสู้กับเออหุ่นยนต์ตำรวจนี่นะครับนี่ไปจุดที่อ่าไปจุดสีเขียวนี่ครับอ่า อันนี้นะครับนี่ก็มีแซมแมคเคล่านะครับนี่ อืม อ่าโอ้ไอ้หุ่นตัวร้ายมาแล้วเฮ้ยนี่ตัวพระเอกมาแล้วเวิบอืมอืม
Oh, where can I get one like that?
อ่า โอ้โหกระเด็นเลยโอ้โหบี อ๋อแซมก็หนีไปแล้วอ่ะ สงสัยกูต้องลุยคนเดียวแล้วอ่ะกู มา ไปจัดไป จัดให้ตามคำเรียกร้องนี่นี่ยนต้นไม้นี่ ปึ๊บ จู้ปิวว่าไปเลย นี่ มาแล้วครับมาแล้วไอตัว Bumblebee มาแล้วปึ๊บ นี่โอ้โหโดนเข้าให้อ้อ ไอ้เหี้ยอืมมันหนีไปแล้ว นี่ต้องนี่ต้อง อ่าเสียงอาจารย์หนูจ๋าเสียงอาจารย์ อีนี่มาไร้กันมาเลยจ้ะอี ไหนจ๋า เออจะทันไหมจะทันไหมทันไหมทันไหม นี่ต้องนี่ต้องทันทันให้ได้เออ นี่อยู่ข้างหน้าวืบ อ่ะทันไว้ทัน อืม นี่ไอ้นี่ก็มาแล้วเว้ยอ่ะมันมาแล้วมามาแล้วจะเอาใช่ปะ อืม ก็มาดิครับนี่ อย่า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 เข้าไปใกล้มันเนี่ยถ้าไปเข้าถ้าเข้าใกล้มันมันจะโดน เหี้ยไม่โดนเนี่ย นี่ต้องใช้รั่วอ่ะ เฟือบนี่ นี่ โอ้ยไม่โดนไม่โดนทำไมอุ้ย เอ้ยไม่โดน เฮ้ยระวังระวังเออเออหลบทันอ่ะ เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาอีกทีเอาไม่โดนนี่ต้องกระเด็นให้ได้ ปึ๊บ <laughs> โดนเข้าให้ อ่าอ่ากูโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว แล้วก็หนีไปอีกแล้ว นี่คิดว่าจะหนีได้เหรอนี่ ตามไปเลย หนีไม่ได้หรอก เพราะยังไงว่าก็ถึงอยู่แล้ว นี่ตามนี่ตามให้ทัน บีลุยลุย จ้าบถึงเส้นชัยแล้วเฮียกระเด็นเลยเมื่อกี้นี้ นี่ ป้าบนี่โอ้โหถีบเลย <laughs> อ๋อ อันนี้อะไรอืมแก๊สโอ้โหระเบิดเด้อโอ้โห โหกิ้งไปนู่น ปั๊บนี่ ถึงแล้วจ้า อ่ะ เออฮืออืม เฮีย อ้าเฮียกระเด็นแล้วกูโอ้โหนางนี้มันไรมากเลยหัวหน้าว้า เฮีย กูโดนเข้าให้แล้ว ยังต้องโดน ปึ๊บโอ้โหกูติดเออ โอ้โหไอ้นี่ก็ไปแล้ว โอ้โหระเบิดทั้งนิวเคลียร์เลยว้า กูว่ากูจะกูจะตายก่อนนะเฮีย อ้าวไปไหน นี่เอ้ย เอ้ยไม่เอาอย่าเล่นนี่โอ้ไม่หนุกเลยปะโด ปึ๊บ ปะโดปะโดโอกาหัวกากา นี่จับไม่ได้จับไม่ได้โอ้ยโอ้ยเฮีย เฮียจับไม่ได้แล้วอ่ะ ปึ๊บเฮียเฉียบเลย เฮียอย่าป้องกันนี่อย่าป้องกันเฮีย ไว้สิอ้า โอ้ ไปแล้ว ฮะ เฮ้ย เออเฮ้ยเฮียปาไม่โดน จะโดนไหมโดนไหมโดนไหมเออโดนอ่ะ เฟือบ ไปละเด้ออ่า อ่ามึงตายแล้วอ่าตายแล้ว ชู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  เฮ้ยเหนื่อยเลย เล่น อืมภารกิจนี่จบแล้วนะครับปั๊บ อ่า เดี๋ยวเล่นด่านเดี๋ยวเล่นถัดไป เดี๋ยว เซฟอ่ะ
What on earth are you?
I don't think he's from Earth, Sam.
Well, whatever you are, <laughs> you saved our butts back there.
bumblebee นี่
Thanks.
เป็นหุ่นยนต์ที่น่าน่ารักมากเลยท่านผู้ชม
He has the artifact that will lead us to the Allspark. You must protect him at all costs.
ออติมัสโทรหา
Bumblebee, here are the landing coordinates.
เดี๋ยวไปเล่น ด่าน ด่านสุดท้ายนะครับท่าน
Get to the communications center and ready the signal.
ผู้ชม อืมข้างบนข้างบนนี่คือออโต้บอท อ่าเก็บ จึ๊บนี่ แปลงร่างอ่ะ กลายเป็นรถแล้ว โอ้ย เหี้ย เล่น เล่นแบบนี้ไม่ถนัดเลย ปึ๊บ ถึงแล้ว ชื่อ
The
อีกี้มาเป็นสกอย
Decepticons have assumed control of several devices to interfere with the signal.
อ๋อ
Your
ต้องทำลายไฟไอ้เนี่ยเหรอ
These objects in red. They must be destroyed.
ปึ๊บนี่ เกะกะอยู่ได้ อ๋อต้องทำลายเสาไอ้พวกเสาไฟฟ้านี่อ๋ออืม อ่ะ
Here are the landing coordinates.
อ๋อมีอ๋อไป
Get to the communication center and
ไปทางนู้นอ่ะ ปึ๊บแปลงร่างอ่ะ ปึ๊บซิ่งเลยลูกพี่
Center and ready the signal.
จีเลย อ่ะกูติดละเออ นี่อะไรตะกี้ ฟึบ โอ้โหไอ้เหี้ย ดิเซปติคอนมาแล้วเฮ้ย ฟึบ อย่าให้ฉันมีน้ำโหนะนายจ๋านี่จับมันแล้วก็โยนมัน นี่ เว้ยโอ้โหไปทางโน้นแล้ว มีไหม <coughs> โอ้ยเจ็บคอ อ่ะยิงยิง อ่ะ ป๊บอือหือไปโน่นเลย มา มึงมาเลย นี่ต้องยิงเสาไอ้นี่อ่ะ ยิงให้หมดอ่ะ ปึ๊บปะไอ้ไอ้นี่ตัวโอ้ยเกะกะว่ะ ปุ๊บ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 นี่ท่าหลบนี่ อ่ะอ๋อนี่ต้องนี่ต้องทำลายให้หมดนะ เว้ยอ้อยไอ้เหี้ย มึงจะเอากับกูใช่ไหม ได้ปะ โอ้ มาสิแม่มึง เฮ้ย ป้า ชิ แม่งต่อยไม่โดนโดน เฮียไอ้นี่มัน ที่จะสู้เหรอสู้เหรอ จบเกม มีมีสุดท้ายอ่ะ อ่ะอันนี้สุดท้ายแล้วอ่ะ นี่ยิงรัว
The signal is ready.
อ๋อยังมีอีกตรงนู้นก็ยังมีอีก
Quickly, Bumblebee, get to the power plant and clear the landing area.
ทางไหนวะ
The signal is ready. Recalculating coordinates.
จื้
Quickly, Bumblebee,
อ
get to the power plant and clear the landing area.
ก็ โอ้โหเหี้ย ผมบ้าไอ้เหี้ยกูบ้าแล้ว กูว่าแล้วว่ากูต้องโดน นี่อ่ะโอ้โหระเบิดสวยนักนะโอ้ อ่ะ ย่าไอ้เหี้ย ระเบิดสวยงามมากเลย อ่ะ อืม อืมพังพังพัง จัดยี่เลย อ๋อ ไอ้พวกนี้ก็ เหี้ยกูจะสู้แล้วเนี่ย อ่ะเสร็จไปแล้วภารกิจหนึ่งอ่ะ อ่ะก็จบเกมแล้วนะครับท่านผู้ชม Memory card อืม อืม อ่ะเสร็จแล้วโอ้ยเล่นคนเหนื่อยเลย <coughs> แซม อ๋อก็มีอ๋อออโต้บอทก็มาที่โลกแล้วอ๋อมาถึงแล้ว อ๋อก็มีจะมีเรปเชสแล้วก็ไอรอนไฮโอ้นี่อ๋อสแกนรถอืม อ่า พระเอกมาแล้วนี่ออปติมัสมานี่อ๋อนี่ก็สแกนแล้วโอ้ นี่พระเอกมาแล้วตัวบอสมาแล้วครับ โอ้ นี่ นี่แปลงร่างปึ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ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 
I- I'm, uh, I'm Sam.
I'm Michaela.
My name is Optimus Prime, and we need your help.
อื ม อ่ะมีคนอีกตัวหนึ่งมา อืม ก็จบแล้วครับท่านผู้ชมก็เกมนี้ก็จบแล้วครับเดี๋ยวเจอไปครั้งหน้าครับ